บทเรียนที่ สิบ นะครับ หรือ Session ที่ สิบจุดหนึ่ง เราก็จะมาดูว่าวิธีการอ่าน report เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ Metric ต่างๆ ของใน Google Ads เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ และข้อไหนนะครับที่จำเป็นที่จะต้องรู้นะครับในการอ่าน report เบื้องต้น เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนไปด้วยกันนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ตัว AdWords เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยน interface หน้าตาไปประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนแล้ว ก็จะเป็น interface แบบใหม่ในลักษณะรูปแบบนี้นะครับ อ่า เขาก็จะมีหน้า Overview นะครับ ให้เราดูว่าเฮ้ยแคมเปญของเราทั้งหมดเนี่ย ในช่วงระยะเวลาเท่านี้ มีคลิกไปทั้งหมดเท่าไหร่ Impression เท่าไหร่ Average ซี พี ซี เท่าไหร่นะครับ Cost เท่าไหร่ เราสามารถเลือกดูแล้วก็ดูเป็นกราฟได้นะครับ มีลักษณะสวยงาม สามารถนำ Capture ไปทำ report ได้ต่ออีกทีหนึ่ง จะดู Breakdown เป็น Daily Weekly หรือถ้าเลือกเป็น All Time ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกเป็น Monthly เป็น Quarter ได้นะครับนะก็มีลักษณะสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็น Account ที่เราไม่ได้รันแล้วเราเอามาไว้เล่นเฉยๆนะครับ เขาก็จะมีรายงานเรื่อยๆนะครับว่าเป็น bigger change นะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับที่ใหญ่ๆ เช่นตัว DigiMarketeer จี ดี เอ็น เนี่ย เราลงไปก็เขาจะ compare เป็นช่วงเวลาให้เราดูนะครับ เช่นเดือน July แล้วก็ May ถึง June ใช้เงินเท่าไหร่ คลิกเท่าไหร่ เนี่ยครับ ของเดือนเดือน July ใช้เท่าไหร่ เดือน May ใช้เท่าไหร่ แล้วก็มีการใช้เงิน change ไปเท่าไหร่ สัดส่วนที่แตกต่างกัน พันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ย แคมเปญนะครับก็ดูได้ แคมเปญย่อยๆที่เขาคัดมานะครับ ที่ใช้เงินเยอะสุด ก็จะมี จี ดี เอ็น ใช้เงินเท่าไหร่ คลิกเท่าไหร่ ซี ที อาร์ เกิดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Cost ซี พี เอ อะไรเงี้ย แคมเปญพวกนี้มีราคาเท่าไหร่ คลิกเท่าไหร่ หรือว่าเราต้องการเลือกดูอย่างอื่นก็ได้ด้วย ในคอลัมน์ที่เขากำหนดให้ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นพวก Search Keyword ก็จะมีให้เราเลือกเช่นกันนะครับ ว่าไอ้ Search Keyword ตัวไหนที่มันดีไม่ดี ซี ที อาร์ ตัวไหนสูงสุด Search Term มาจากคำไหนบ้างอะไรเงี้ย Device นะครับว่า User หรือเงินที่เราเสียไปเราเสียให้กับ device ไหนบ้าง เช่น Mobile ก็เสียไปเกือบหมื่น แล้วก็แท็บเล็ต สองร้อย คอมพิวเตอร์ สองพัน กว่า สองพัน นิดๆ แล้วก็ดูเป็นพวกคอลัมน์อื่นได้ Impression อัตราการแสดงผลนะครับ จำนวนการแสดงผล แล้วก็มีคลิก มีคนคลิกโฆษณาของเราเท่าไหร่นะครับ Network ก็เป็น Google Search เท่าไหร่ Search Partner เท่าไหร่ แล้วก็ จี ดี เอ็น เท่าไหร่นะครับ เจ๋งไม่กว่านั้นดูเป็นรายชั่วโมงหรือเป็นรายวันก็ได้ เช่นรายวัน วันที่ สิบสอง นะครับ วันที่หนึ่ง ช่วงกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ เราดูได้เลยว่ามียอดคลิกเท่าไหร่ วันอังคารนะครับ มียอดคลิกเท่าไหร่ มันค่อนข้างจะเจ๋งมาก ตรงนี้ แต่ถ้าใครที่ต้องการดูละเอียดละเอียดอันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเป็นภาพลักษณะนี้เราตัดไปภาพเป็น interface เก่านะครับ จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกัน interface เก่าจะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างจะสวยสู้แบบใหม่ไม่ได้ แบบใหม่จะดูดีกว่า แต่คนที่เริ่มใช้ interface เก่าเนี่ย คนก็ค่อนข้างจะแบบชอบ interface เก่ามากกว่า แล้วก็ interface ใหม่เนี่ย ปรับมาค่อนข้างจะใช้เวลาปรับตัวสักระยะหนึ่ง แต่ถ้าหากใครเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ interface ใหม่ไปเลย เพราะว่า interface เก่าเนี่ย อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะยุบแล้ว ไม่ให้ใช้แล้วนะครับ ส่วนถัดมานะครับ วิธีการอ่าน report ของเรา ขั้นแรกนะครับ ก็ต้องไปคลิกที่แคมเปญที่เราต้องการดู ว่าเราต้องการรู้ว่าเฮ้ยแคมเปญไหนมี performance อย่างไรนะครับ ตรงแคมเปญตัวนี้เขาก็จะให้ดูนะครับว่า อ่า แคมเปญมีอะไรบ้าง เช่น จี ดี เอ็น สามตัวนี้เป็น Search นะครับ ดูจากตรงนี้ได้ สิ่งที่เราจะดูนะครับ เขาก็จะมีเบื้องต้นให้เราดูเนี่ย จะมีพวก impression click ซี ที อาร์ average cost ซี พี ซี นะครับ แล้วก็ cost budget ที่เราใช้ไป โดยหากใครที่ใช้เป็นตัว conversion นะครับ ก็สามารถ modify column ได้เพิ่มนะครับ ก็มาตรงนี้ modify แล้วก็คลิก conversion นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เลย conversion ก็คือการกระทำที่เราติดแท็กไว้ cost per conversion แล้วก็ ซี ที อาร์ ซี วี อาร์ conversion นะครับ average conversion หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า conversion rate ตรงนี้เราก็สามารถดูได้นะครับ แต่ในที่นี้ของเราเราไม่ติดแท็ก conversion ไว้นะครับ มันก็เลยไม่แสดงผล ดังนั้นหากใครที่ทำ conversion นะครับ ก็ต้อง select สาม คอลัมน์นี้ไว้ตลอดนะครับ ในการที่จะอ่าน report จากนั้นนะครับ เมื่อเรารู้เบื้องต้นแล้วเราก็ต้องคลิกเข้าไปตัวแคมเปญ ก็จะมาโผล่ที่ตรง Ad Group ตรงนี้นะครับ ตัว Ad Group ตัวนี้เนี่ย ก็จะให้เราดูนะครับว่า ถ้าโดยปกติอ่ะ คือผมอันนี้มันเป็นแคมเปญที่แบบ Account ที่ลงเล่นนะครับ ถ้าอีก Account หนึ่งก็จะลงเป็นแบบ Generic Brand Digi Marketeer ด้านในก็ต้องเป็น Keyword Digi แล้วก็จะเป็นคู่แข่ง ด้านในก็จะเป็น keyword คู่แข่งนะครับ คือเราก็break down พวกแบบ Ad Group ออกมาย่อยๆ เพื่อจะดูว่าเอ้ยตัวไหนนะครับ มันดีที่สุด แล้วก็ตัวไหนที่มีคลิกมาก มี ซี ที อ่า ซี ที อาร์ ที่สูง ซี พี ซี ที่ต่ำอะไรเงี้ย เราก็สามารถจะวิเคราะห์ได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ในการจับแยก Ad Group ออกมาย่อยๆ เมื่อดูตัว Ad Group เสร็จเนี่ย ก็เข้าไปดูพิจารณาเป็นราย keyword ไปนะครับ อ่า keyword ของเราที่เราดูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ คลิก im ซี ที อาร์ average ซี พี ซี cost แถมมาหน่อยเป็น quality score นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นฐาน basic เลยที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ เช่น อ่า คลิกก็คือการคลิกโฆษณามายังเว็บไซต์เรานะครับ Impression ก็คือการแสดงผลของโฆษณา Click through rate นะครับ ก็คืออัตราการคลิกผ่าน ตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ยิ่ง ซี ที อาร์ ของเราเนี่ยสูงมากเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็จะไปส่งผลต่อ Quality Score มากเท่านั้น Quality Score ยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับ ก็มีผลต่อการทำให้เรานะครับขึ้น Top Rank Page ได้ง่ายนะครับ ให้ Position ของเราอยู่อันดับดีๆนะครับ ตัว ซี ที อาร์ เนี่ยคิดมาจากอะไรนะครับ ก็คิดมาจาก คิดมาจากคลิกหาร impression นะครับ ลองเอาเมาส์ไปเลือก เนี่ยครับ ก็เอาคลิกไปหาร impression ก็จะได้เป็นตัว ซี ที อาร์ ออกมา Average ซี พี ซี ก็คือ ราคา ซี พี ซี โดยเฉลี่ยนะครับ ราคา ซี พี ซี โดยเฉลี่ยเนี่ยคิดจากอะไรนะครับ ก็จาก cost ไปหารคลิกนะครับ ก็จะได้เป็น ซี พี ซี เฉลี่ย ยิ่งเฉลี่ยต่ำเท่าไหร่ แสดงว่าโฆษณาของเรานะครับ มีราคาที่ถูก แล้วก็คุ้มทุน แล้วก็ทำให้ performance มันดีได้ยิ่งขึ้น หาก ซี พี ซี ของคุณเนี่ย คลิกหนึ่ง ห้าสิบ หนึ่งร้อย ราคาค่อนข้างจะสูง มันก็ทำให้เราเนี่ย ขาดทุนเวลาที่แบบลงเป็นแบบพวกการขายของอะไรเงี้ย มันจะไม่คุ้มค่าทุนกับที่เราใช้จ่ายในโฆษณาไปนะครับ ถัดมา Average ตัวทางด้าน Quality Score นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้ เราสามารถติ๊กตรงคอลัมน์ Modify Column ได้นะครับ ถ้าดู Quality Score แนะนำให้ดูเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเรามีสอน Quality Score อีกรอบหนึ่งนะครับ ใน part สิบจุดสาม ก็จะดูได้เลยว่า Quality Score เนี่ย มีการคำนวณมาจากค่าอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ Average ของ Quality Score ค่อนข้างจะแย่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า Keyword Landing Page Ad Text อาจจะไม่ relevant กันนะครับ ก็ทำให้ Quality Score ของเราต่ำ อันนี้เป็นวิธีการเบื้องต้นที่จะต้องอ่านค่า สี่ห้า ค่านี้เป็นนะครับ ส่วนใครที่ทำเป็น conversion ก็ต้องอ่านค่า conversion ตรงนี้เป็น นอกจากนี้นะครับก็ modify column สามารถ save เป็นคอลัมน์ที่เราต้องการได้ พอเขียนอะไรเสร็จ เลือกอะไรเสร็จก็กด save แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ชึบ เดี๋ยวผมให้ดู ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะ ก็จะมาแล้ว ถัดไปนะครับ เมื่อดูตัว keyword แล้ว ตัวไหนที่อ่ามันคลิกแพง ราคาแพงนะครับ ก็กด pause ไปได้เลย เนี่ยติ๊กแล้วก็ pause ไปได้เลย ตามที่เรามี goal อยู่แล้วว่า average ซี พี ซี ของเราจะไม่เกินเท่าไหร่ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท ตามที่เรารับได้นะครับ ถัดมาเป็น Demographic ก็สามารถเลือกได้ ดูได้นะครับว่า เอ๊ะ คนที่มา search ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราสามารถเช็คได้เช่นกัน แล้วก็จะได้ดูว่า เอ้ย มันตรง targeting กับที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่ง device นะครับ ข้อนี้เราก็เป็นข้อสำคัญข้อหนึ่ง บางทีถ้าเป็น conversion นะครับ มันก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า เอ้ย มาจาก mobile มันเยอะนะ มาจากคอมพิวเตอร์มันค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ราคา ซี พี ซี มันสูงมาก เราสามารถปรับ bid adjustment นะครับ ก็คือจะไม่ให้มันโชว์ หรือให้มันโชว์เพิ่มก็ได้ ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้มันโชว์ ก็กด decrease หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กด save ส่วน mobile ต้องการให้มันแสดงโชว์มากกว่าเดิม ก็สามารถ increase แล้วก็ปรับเปอร์เซ็นต์ตามที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่แบบอ่านค่าว่า เอ้ย ตัวไหนมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ส่วนถัดไปนะครับ landing page ก็ต้องดูด้วยว่าตรงนี้ mobile friendly เราได้คะแนนเยอะหรือเปล่านะครับ เขาก็จะมีการให้คะแนน landing page ของเราด้วย นอกจากนี้จริงๆ mobile speed นะครับ ก็จะมีให้เราด้วยนะครับ อาจจะแบบ เก้า เต็ม สิบ สิบ เต็ม สิบ อันนี้ก็ต้องไปเช็ค mobile speed ของตัว landing page ของเราด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมาตัว ad tech นะครับ ก็ต้องดูว่า เอ้ย ad tech ตัวไหนนะครับที่มันดีหรือไม่ดีอย่างไร เช่นบางตัวสมมุตินะครับ ตัวนี้อาจจะได้คลิกน้อย average ซี พี ซี สูงมาก ยี่สิบสามสิบ แถมยังไม่ได้ conversion ถ้าคนทำเป็น conversion นะครับ ก็อาจจะ pause ไป ตัวไหนที่มันได้ conversion เยอะ ก็ปล่อยไว้ แล้วก็พยายามเพิ่ม ad tech นะครับ ให้มีอย่างต่ำนะครับ สาม ตัวถึง ห้า ตัวขึ้นไป เพื่อให้ระบบนะครับ ไปหมุนเวียน rotate ได้ ว่าตัวไหนมันควรเอาขึ้น ตัวไหนที่ดีที่สุดในการ rotate ขึ้นไป ก็สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวแคมเปญ อันนี้ก็เป็นวิธีการอ่าน report เบื้องต้นนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยครับ รู้ได้ว่า เอ้ย แคมเปญของเราดีหรือเปล่าหรือไม่ดีอย่างไร ถ้าของผมผมอ่านเบื้องต้นนะครับ เช่นตัว keyword เนี้ย ก็ราคา เอเวอเรสปกติถ้าในท้องตลาดก็สิบห้าบาท อยู่ใน สิบเอ็ด บาทผมก็รับได้ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าดูว่าตัวไหนมันแพงที่สุด ตัวไหนที่มันไม่มี คือผมเคยเจอนะครับ ทำเป็น conversion บาง keyword นะครับ ก็ได้แต่คลิก ไม่ได้ conversion ผมก็พยายาม pause ไป เพราะว่าเราเสียเงินเปล่า อันนี้ก็เป็นวิธีการอ่าน report เบื้องต้น แล้วก็สามารถนำไป optimize ได้ในครั้งต่อไปด้วยนะครับ